ครับโรคใบหน้ากระตุกครึ่งซีกนะครับก็เป็นโรคของเส้นประสาทสมองนะครับซึ่งก็จะส่งผลกระทบให้มีการกระตุกของตัวใบหน้านะครับกล้ามเนื้อใบหน้า ซึ่งโดยปกติก็อาจจะเริ่มจากที่ตัวรอบตาก่อนนะครับแล้วก็อาจจะมีมาที่รอบปากหรือว่ารอบแก้มได้ โรคใบหน้ากระตุกครึ่งซีกนี้นะครับสาเหตุหลักก็จะเป็นจากการกดทับของตัวเส้นประสาทนะครับซึ่งก็จะมักจะเกิดจากตัวหลอดเลือดนะครับในสมองเนี่ยที่จะไปสัมผัสแล้วก็กดทับตัวเส้นประสาทนะครับแต่ว่าก็ยังมีผู้ป่วยบางรายที่อาจจะยังไม่ได้พบสาเหตุที่ชัดเจนครับ โดยปกติแล้วเนี่ยตัวหลอดเลือดเองนะครับก็จะอยู่ในโพรงของกระโหลกศีรษะอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวเส้นประสาทเองก็จะอยู่ที่ตำแหน่งนั้นอยู่แล้วนะครับก็จะสามารถมีการเคลื่อนที่ไปมาได้นะครับแล้วก็อาจจะทำให้การที่มี การสูบฉีดเลือดของตัวหลอดเลือดนะครับก็อาจจะทำให้มีการหดและขยายของหลอดเลือดอาจจะทำให้มันไปสัมผัสกับตัวเส้นประสาทแล้วก็เป็นการกดทับเส้นประสาทเกิดขึ้นได้ครับก็อาจจะมีสาเหตุอื่นๆร่วมด้วยก็ได้ครับเช่นเป็นจากการที่มีเนื้องอกในสมองนะครับซึ่งเนื้องอกในสมองตรงนี้อาจจะไปกดทับตัวเส้นประสาทเองก็ได้ครับหรือว่าอีกอีกอันนึงก็จะเป็นการที่มีกล้ามเนื้อตานะครับมีการกระตุกอย่างเดียวนะครับหรือว่าโรค blepharospasm ครับก็สำหรับโรคใบหน้ากระตุกครึ่งซีกนะครับก็จะเป็นเรื่องของการกระตุกของกล้ามเนื้อใบหน้าแต่ว่าถ้าเป็นโรคกลุ่ม Ramsay Hunt Syndrome ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการอ่อนแรงของตัวกล้ามเนื้อใบหน้านะครับก็คืออาจจะมาด้วยอาการปิดตาไม่สนิทนะครับแล้วก็โรค Ramsay Hunt Syndrome เองเนี่ยก็จะเป็นโรคของการติดเชื้อที่ มักจะเป็นการติดเชื้อตัว Herpes zoster นะครับซึ่งเชื้อตัวนี้เองก็อาจจะทำให้เกิดการมีตุ่มใสๆขึ้นที่บริเวณของใบหูหรือรูหูได้ครับ ก็จะแตกต่างกันนะครับก็คือถ้าเกิดว่าตัวโรคใบหน้ากระตุกเนี่ยก็จะเป็นอาการที่จะมีลักษณะเป็นใบหน้ากล้ามเนื้อใบหน้าที่กระตุกนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าตัว Ramsay Hunt Syndrome ก็จะเป็นกล้ามเนื้อใบหน้าที่มันอ่อนแรงคือเราไม่สามารถที่จะปิดตาลงได้ไม่สามารถที่จะยกปากขึ้นได้สำหรับโรคใบหน้ากระตุกครึ่งซีกนะครับ Hemifacial Spasm เนี่ยก็อยู่คนละขากันกับตัว Ramsay Hunt Syndrome นะครับซึ่ง Ramsay Hunt Syndrome เองก็จะอยู่ขาเดียวกันกับตัว Bell Palsy ซึ่งก็จะเป็นกล้ามเนื้อใบหน้าอ่อนแรงนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นใบหน้ากระตุกนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้เจอสาเหตุที่ชัดเจนนะครับก็ยังเชื่อว่าอาจจะเป็นจากความเครียดอะไรอย่างนี้ที่เป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เกิดเส้นประสาทเนี่ยมีความผิดปกติไปนะครับแล้วก็อ่อนแรงลงของกล้ามเนื้อใบหน้าครับก็เกิดเป็นโรค Bell's palsy ขึ้นมาครับถ้าเป็นใบหน้ากระตุกก็คือจะเป็นการกระตุกการขยับของกล้ามเนื้อรอบลูกตานะครับก็จะเป็นในลักษณะที่มีการพยายามปิดตาปิดตาอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่าก็จะเป็นที่เราไม่ได้ควบคุมเราไม่ได้สั่งการให้มันทำแต่ว่าร่างกายเราไปทำของมันเองนะครับแล้วก็มันจะเป็นอะไรที่เราจะควบคุมมันไม่ได้อันนี้จะเป็นเรื่องของลักษณะของการกระตุกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการอ่อนแรงหมายถึงว่าเราต้องการที่จะสั่งให้ กล้ามเนื้อรอบลูกตาเนี่ยมันปิดลูกตาปิดหลับตาลงนะครับแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะหลับตาลงได้ ครับก็จะเป็นความผิดปกติคนละแบบกันครับปัจจุบันนี้นะครับเราก็เชื่อว่าเรื่องของความเครียดความวิตกกังวลนะครับหรือว่าบุคคลที่ทำงานมาหนักๆนะครับมีความเหนื่อยล้าเยอะก็อาจจะเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เกิดการมีโรคใบหน้ากระตุกครึ่งซีกได้ครับแล้วก็ นอกจากนี้ยังมีกลุ่มคนผู้ที่อาจจะมีการขยับใบหน้าเยอะนะครับที่ใช้กล้ามเนื้อตากล้ามเนื้อปากบ่อยๆก็อาจจะเป็นความเสี่ยงหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคนี้ได้ครับสำหรับอาการของโรคใบหน้ากระตุกครึ่งซีกนี้นะครับหรือ hemifacial spasm ก็จะเป็นการเริ่มอาการเริ่มต้นก็จะเริ่มจากการที่มีกระตุกนะครับของกล้ามเนื้อรอบลูกตานะครับก็จะมีการพยายามกระตุกเพื่อหลับตานะครับซึ่งในระยะเริ่มต้นก็จะเป็นที่กล้ามเนื้อลูกตาอย่างเดียวนะครับในระยะที่หลังๆต่อมานี่อาจจะมีกล้ามเนื้อปากกล้ามเนื้อแก้มนะครับหรือว่ากล้ามเนื้อตรงกรามเนี่ยขยับด้วยนะครับโดยลักษณะสำคัญของตัวโรคนี้ก็คือจะเป็นการขยับการกระตุกที่เราควบคุมมันไม่ได้นะครับแล้วก็โดยปกติจะไม่ทำให้เกิดการเจ็บปวดอะไรนะครับในระยะเวลาที่เป็นมากขึ้นเนี่ยในในในระยะเวลาที่ผ่านไปนะครับก็จะทำให้อาจจะมีการหดเกร็งที่เยอะขึ้นการกระตุกที่มากขึ้นจนรบกวนชีวิตประจำวันได้สำหรับโรคกลุ่มนี้เองก็จะไม่ทำให้เกิดเรื่องของอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับเพราะว่าโรคกลุ่มนี้เป็นโรคของตัวเส้นประสาทโดยที่ที่เกิดขึ้นที่เส้นประสาทนะครับส่วนตัวโรคอัมพฤกษ์อัมพาตเองก็จะเกิดจากโรคหลอดเลือดสมองนะครับซึ่งก็อาจจะส่งผลในบริเวณที่กว้างกว่าของสมองนะครับในขณะที่ตัวเส้นประสาทนี้ก็จะออก ส่งผลที่ตัวเส้นประสาทอย่างเดียวนะครับก็จะจะทำให้เกิดอาการกระตุกของกล้ามเนื้อที่ใบหน้านี้อย่างเดียวครับแล้วก็จะเป็นครึ่งซีกครับอันนี้ไม่ได้เป็นการเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคอื่นอะไรใดๆครับ ก็ยังไม่น่าต้องกังวลเพิ่มเติมโดยปกติการวินิจฉัยโรคใบหน้ากระตุกครึ่งซีกนะครับเราก็จะวินิจฉัยด้วยการซักประวัติแล้วก็ตรวจร่างกายซึ่งก็จะสังเกตลักษณะสำคัญนะครับของการกระตุกของกล้ามเนื้อรอบรอบดวงตานะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการวินิจฉัยหลักนะครับอื่นๆก็คือเราอาจจะหาสาเหตุของการเกิดการกล้ามเนื้อกระตุก ใบหน้านะครับซึ่งเราก็จะทำโดยการสแกนสมองด้วยการทำ เอ็ม อาร์ ไอ นะครับหรือว่าการทำ เอ็ม อาร์ เอ เพื่อเป็นการตรวจหลอดเลือดนะครับว่าเอ๊ะหลอดเลือดตรงนี้เนี่ยมีไปการกดทับตัวเส้นประสาทหรือไม่นะครับเพื่อจะใช้ในการหาสาเหตุสำหรับเรื่องของการรักษาโรคใบหน้ากระตุกครึ่งซีกนะครับก็จะมีด้วยกันหลากหลายวิธีนะครับวิธีแรกที่จะปลอดภัยที่สุดก็คือการให้ ยารับประทานนะครับซึ่งโดยยารับประทานนี้ก็จะช่วยลดการกระตุกได้นะครับแต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะทำให้หายขาดได้นะครับแต่ว่ายาเองก็อาจจะมีผลข้างเคียงได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ข้อเสียคืออาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการลืมกินหรือเปล่านะครับกับอันที่สองก็คือจะเป็นการฉีดโบทูลินัมท็อกซินนะครับซึ่งอันนี้ก็จะออกฤทธิ์ที่ตัวกล้ามเนื้อนะครับเพื่อทำให้ลดของการลดการกระตุกของกล้ามเนื้อลงได้นะครับก็จะได้ในระยะยาวหลักสามเดือนถึงหกเดือนเราค่อยมาฉีดซ้ำได้กับวิธีที่สามก็คือการผ่าตัดนะครับเพื่อ แยก ตัว เส้นประสาทกับหลอดเลือดนะครับไม่ให้มันกดทับไม่ให้มันระคายเคืองกันครับในปัจจุบันนี้นะครับก็ในเรื่องของการผ่าตัด ตัวเพื่อแยกหลอดเลือดกับตัวเส้นประสาทนะครับก็เริ่มมีพัฒนาการที่มากขึ้นนะครับแล้วก็มีการทำที่บ่อยขึ้นนะครับก็เริ่มมีการประสบความสำเร็จได้มากขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้ผู้ป่วยโรคนี้เองเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะหายขาดได้นะครับซึ่งก็เป็นข้อดีที่เหนือกว่าตัวการฉีดโบทูลินัมท็อกซินหรือว่าการทานยานะครับซึ่งการฉีดโบทูลินัมท็อกซินหรือการทานยานี้ก็จะเป็นการ รักษาที่ทำให้อาการดีขึ้นแต่ว่าเมื่อใดก็ตามที่เราหยุดการรักษาเนี่ยอาการก็จะกลับมาเป็นซ้ำได้ครับสำหรับการฉีดโบทูลินัมท็อกซินนะครับผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็คืออาจจะทำให้มีการระคายเคืองตาหลังจากฉีดได้นะครับหรือว่าบางรายอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนอาจจะมีหนังตาตกได้หรือว่าอาจจะมีกล้ามเนื้อใบหน้าอ่อนแรงได้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็จะมักจะเป็นแบบชั่วคราวนะครับก็คือหลังจากครบฤทธิ์ของโบทูลินัมท็อกซินสามเดือนเนี่ย กล้ามเนื้อก็จะกลับมาทำงานได้ตามปกติครับกับเรื่องของ โรคอื่นๆนะครับที่ตัวโบทูลินัมท็อกซินใช้ในการรักษาได้นะครับก็หลักๆก็จะเป็นใช้ในการลดการบิดเกร็งของกล้ามเนื้อนะครับโรคอื่นๆที่จะพบได้ก็เป็นโรค ที่กล้ามเนื้อบิดเกร็งนะครับหรือดิสโทเนียที่อาจจะเป็นที่ต้นคอนะครับที่อาจจะพบได้บ่อยนะครับ ก็จะช่วย ใช้ในการรักษาได้อันนี้มันก็จะไปออกฤทธิ์ที่ตัวใน receptor ของตัวกล้ามเนื้อเลยนะครับซึ่งก็การฉีดเนี่ยไม่ได้ออกฤทธิ์ทันทีนะครับก็จะต้องทิ้งระยะเวลาไว้แต่ว่าจะเห็นว่าการกระตุกของกล้ามเนื้อใบหน้าเนี่ยลดลงได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็โดยทั่วไปก็จะหายสนิทเลยก็อาจจะต้องใช้เวลาสัก หนึ่งถึงสอง วันนะครับแต่ว่าก็คงขึ้นอยู่กับตอนแรกด้วยว่ากระตุกเยอะน้อยแค่ไหนสำหรับโรคใบหน้ากระตุกครึ่งซีกนะครับก็ถ้าเกิดว่ารักษาด้วยการทานยาหรือว่ารักษาด้วยการฉีดโบทูลินัมท็อกซินเนี่ยก็จะสามารถทำให้อาการดีขึ้นได้นะครับแต่ว่าเมื่อใดก็ตามที่เราหยุดการรักษาเนี่ยก็อาจจะกลับมาเป็นซ้ำได้นะครับซึ่งณปัจจุบันนี้เราก็เลยมีวิธีใหม่ที่อาจจะทำให้ หายขาดได้นะครับคือการผ่าตัดนะครับซึ่งเป็นการแยกระหว่างหลอดเลือดกับเส้นประสาทไม่ให้มันกดทับกัน มันจะหายถาวรครับแต่ว่าต้องเรียนแจ้งว่า เป็นบางคนที่ได้รับการผ่าตัดนะครับยังไม่ได้มีข้อมูลที่จะบอกว่าคนส่วนใหญ่ที่รับการผ่าตัดจะหายขาดได้สนิทการห่างไกลโรคใบหน้ากระตุกครึ่งซีกนะครับก็แนะนำว่าให้พักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงการ ความกังวลความเครียดต่างๆนะครับก็เลิกงานแล้วก็ไปออกกำลังกายพักผ่อนบ้าง